คุณผู้ชมคะมีปฏิกิริยาออกมาจากสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาปฏิเสธกระแสข่าวที่ว่ามีความพยายามจัดตั้งรัฐบาลผลัดถิ่นของไทยในกัมพูชาค่ะ โดยสำนักข่าว Voice of America รายงานว่าสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาปฏิเสธข่าวการตั้งรัฐบาลผลัดถิ่นของไทยในกัมพูชา ผู้นำกัมพูชาระบุว่าไม่อนุญาตให้อดีตรัฐบาลของไทยตั้งรัฐบาลผลัดถิ่นเพราะว่ากัมพูชาไม่ใช่สถานที่สำหรับประเทศใดหรือกลุ่มใดที่จะไปจัดตั้งรัฐบาลผลัดถิ่นได้ เจ้าหน้าที่กัมพูชาระบุว่าประเทศไทยเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยตลอดพรมแดนสองประเทศความยาว แปดร้อย กิโลเมตรขณะที่พลเอกเตียบันรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาบอกกับ วี โอ เอ ว่าไม่มีปัญหาอะไรและการเพิ่มการรักษาความปลอดภัยเป็นเรื่องปกติสำหรับไทยในสถานการณ์แบบนี้ ในหลาวมองเฮนักวิเคราะห์การเมืองอิสระแสดงความเห็นว่าจุดยืนของรัฐบาลกัมพูชาถือว่าถูกต้องเพราะว่าถ้าช่วยเหลือพรรคการเมืองใดปัญหาอาจจะลุกลามไปสู่ประเทศโดยไม่รู้ตัวและรัฐบาลจะควบคุมไม่ได้เขาเสริมว่าตามรัฐธรรมนูญกัมพูชาและกฎบัตร Asean แต่ละประเทศจะต้องเคารพกิจการภายในของประเทศอื่น อีกด้านหนึ่งนะคะสมาคมนักข่าวเมียนมาออกแถลงการแสดงความวิตกต่อการทำงานของสื่อไทยโดยระบุว่ารู้สึกเห็นใจต่อการเผชิญความยากลำบากในการทำงานเหมือนที่สื่อเมียนมาได้เผชิญมาในอดีตและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เห็นการผ่อนปรนในการทำงานของสื่อและหวังว่าคสช.จะนำความปรองดองมาสู่ประเทศและสร้างประชาธิปไตยได้อย่างแท้จริง